Better, better, better up. Better up, better up, better up.
แฟนมีตเบมอนที่โตเกียวลุกเป็นไฟ สเกลใหญ่ระดับคอนเสิร์ตไปเลย ต้องขอบอกเลยว่าแฟนมีตครั้งแรกที่โตเกียวของ Baby Monster ในครั้งนี้ คุ้มค่าแก่การไปเยือนจริงๆค่ะ แฟนมีตจบแต่ว่า stan เบมอนไม่จบหวีดกันไปยาวๆ รอเด็กๆมาไทยเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Monster Kpop นะคะทุกคน ก่อนจะไปเริ่มคลิปกัน ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของแอดเอาไว้ด้วยนะคะทุกคน คือแฟนมีตติ้งครั้งแรกของ Baby Monster ในครั้งนี้ แอดรอหวีดจากในทวิตฉ่ำทั้ง 2 วันเลยนะคะ ต้องขออภัยทุกคนที่รอคลิปของแอดจากใจจริงเลยค่ะ เรามาเริ่มหวีดความเลิศความปังของแฟนมีตเบมอนที่ญี่ปุ่นทั้ง 2 วันกันดีกว่า กับสองสาวแทกุกไลน้องแพรกับชิกิต้าที่ทำเอาแอดประทับใจแล้วก็อึ้งกับการปรากฏตัวการ perform ของทั้งสองสาวมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ที่เห็นลุคแฟชั่นสนามบินเนี่ยก็คือทำเอาแอดว้าวกับความสวยของน้องแพรมากๆ มีความสวยแพง elegant สุดๆเลย ออร่าเนี่ยก็คือส่องออกมาจากตัวน้องเลยค่ะ แล้วแอดเนี่ยก็ต้องขออวยแล้วก็ชมทุกคนจริงๆเลยนะคะ กับวง Baby Monster ที่เพิ่งเดมาได้แค่ 1 เดือนเท่านั้นเอง จริตคนที่เพิ่งเดบิวต์เนี่ยแต่ว่าไม่ตายกล้องไม่ตายแฟลชเลยละค่ะ แต่ละคลิปที่เห็นแต่ละคนถ่ายมาลงถ่ายมาหวีดเนี่ย ก็คือเหมือนเด็กๆรู้ทุกมุมกล้อง แฟลชรัวทำเอาแอดแสบตาแทน แต่ว่าเด็กๆก็ทักทายแฟนคลับตลอดทางเลยนะคะ แล้วกับการ perform ทั้ง 2 วันเนี่ย น้องแพรกับผมทรงนี้ก็ถูกต้องมากๆ ถึง makeup ทั้งทรงผมเนี่ยทำถึงสุดๆเลยค่ะ แอดชอบตั้งแต่เห็นใน stage M Countdown แล้ว จนเห็นน้องแพรบน stage แฟนมีตโดยเฉพาะกับ Like That ที่ในที่สุดเราก็ได้เห็น Baby Monster เอาเพลงนี้มาร้องแล้วค่ะทุกคน หลังจากฟังแต่เพลงกันมานานนะ แล้ว Like That กับจริตพาริต้าแอดยกให้เป็น MVP เลยค่ะลายเต้นน้องแพรก็คือดูเพลินมากจริงๆ ขยับนิดหน่อยก็คือมีเสน่ห์น่ามองไปหมดเลยอะทุกคน คือน้องเป็นคนที่มีเซ็กแอปเพีลสูงมากเลยนะคะ จริตคนที่จะเป็นไอดอลที่ไม่ใช่ใครก็มีได้นะคะ ยายหนูชิกิต้ามังเน่น้อยของเราเองก็ขี้ดื้อไม่แพ้กันเลยนะคะ แถมม่วนจอยสุดๆ แกล้งหยอกพี่ๆในวงไม่พัก แต่การ perform เนี่ยก็สุดไม่แพ้กันเลย
I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather.
Vocal เด็ก 15 กับเพลง 2002 ที่ได้ฟังยายหนูร้องอีกครั้งก็ทำเอาหูเคลือบทองมากๆเลยล่ะค่ะ จะว่าไปแล้วนะ พอย้อนไปดูตอนนั้นที่ยายหนูร้องเพลงนี้ก็คิดถึงหน้ามาน้องชิกิต้ามากๆเลย แถมการ perform กับจริตของชิกิต้า การแสดงสีหน้าของน้องที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยสักครั้ง จริตเป๊ะ เต้นแรง เต้นสุดทุกเพลงเลยค่ะ และแอดก็ขอบอกเลยว่าประทับใจแคนนี่กับอาฮยอนเพลง Dream ที่สุดเลยนะคะ คือน้องๆส่งผ่านอารมณ์ผ่านการร้องออกมาได้ซึ้งกินใจแอดจริงๆ ทำเอาแอดเนี่ยร้องไห้ตามเลย แคนนี่เนี่ยยังเด็กมากๆเลยนะคะ ต้องออกมาใช้ชีวิตคนเดียว แล้วก็พยายามมากๆจนได้มาอยู่ในจุดนี้ แล้วดูจาก fancam ที่ถ่ายน้องชิกิต้าช็อตนี้มาเนี่ยแอดอินมากเลยละค่ะ เพลง Dream นะก็เป็นอีกเพลงหนึ่งของ Baby Monster ที่ความหมายดีมากจริงๆ แล้วกับอาฮยอนที่ในที่สุดเนี่ยน้องก็ได้ perform เพลง Batter Up กับ Stuck in the Middle แบบ OT7 แล้วค่ะ นี่แหละนี่แหละ แล้วน้องก็เต็มที่มากเลยนะ hype คนดูเก่งมาก แอดคือว้าวพิก้าร่างทองสุดๆอะทุกคน พี่รุกะทำเอาว้าวมากๆจริงๆนะคะ เห็นนอกจอน่ารักน่ารักซนๆเป็นมังเน่ปลอม แต่ว่าพอ perform เนี่ยพี่แกดุมากเท่มากๆเลยค่ะ แล้วครั้งนี้กับแฟนมีตครั้งแรกของพี่รุกะก็ทำถึงทำเกินสุดๆ แล้วกับอาสาก็คือแบบ โอ้โหแรปเปอร์ตึกดำเนี่ยดุมาก แรปรัว แรปฟาดมากๆ extrovert คนเดียวในวงกับยายน้องก็คือม่วนจอยมากๆ และ Batter Up ลิ้นพันกันจนแอดเนี่ยตามไม่ทันเลยนะคะ ฝรั่งน้อยลามิกับลุควันที่2เนี่ยทำเอาแอดชอบเป็นพิเศษเลยนะคะ เวลาน้องทำผมลอนเนี่ยก็คือมันเข้ากับน้องจริงๆนะ ดูสวยมากๆ ตัวลูกมากๆยิโนรามิ แล้วคือทำเป็นเล่นไปนะ ที่พวกเราเคยเห็นรามิแรปเล่นๆในเบื้องหลังการซ้อมเต้นเพลง Sheesh แต่ว่าของจริงเนี่ยน้องแรปรัวเลยนะคะ แถมน้ำเสียงก็เท่มากๆเลยด้วย
You know what it is, I'ma run it is. Pull up in the ghost, pick up, pick up, boo. Vroom, vroom, 내 심장이 박동이 pop, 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 pedal to the metal. Click, clack, click, put 'em up to the sky. High, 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 high.
โรราคนสวย Miss Korea แห่ง Baby Monster เองกับเพลง Stuck in the Middle ที่นำเสียงโทนต่ำอันทรงเสน่ห์ของโรราเนี่ย ก็ซึ้งกินใจสุดๆเลยค่ะ YG เนี่ยเหมือนให้เด็กๆกินแผ่นเสียงแล้วก็เครื่องเล่นเป็นอาหารกันเลยนะ เพราะว่า perform แบบร้องสดไม่ตายไมค์กันเลยค่ะแต่ละคน ยิ่งพอมาดู performance Batter Up กับ Sheesh Encore แล้วเนี่ยมันหูแตกมากๆ สนุกเราก็ enjoy ตามคนที่ได้ไปแฟนมีตน้องๆเลยนะคะ คือคุ้มค่าแก่การเสียเงินไปดูมากจริงๆนะ แค่แฟนมีตยังจัดเต็มขนาดนี้ไม่อยากจะคิดว่าถ้าจัดคอนเสิร์ตจริงๆ จะจัดเต็มกันขนาดไหน แล้วแอดเนี่ยจะต้องได้ไปคอนเสิร์ต Baby Monster ให้ได้เลยค่ะ เราเรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยเหมือนมาปลดปล่อยมาโชว์ของจริงๆนะ เพราะว่ากับการประเมินรายเดือนต่างๆเนี่ยมันกดดันกว่านี้มาก พวกอ้นเบมอนเนี่ยถึงได้เดบิวต์มาพร้อมความสามารถรอบด้านกันขนาดนี้ all rounder กันรอบวง ระดับเด็กฝึก YG ที่ต้องเก่งทั้งร้อง แรป และเต้น แฟนมีตครั้งแรกกับสเกลฮอลที่โตเกียวเนี่ยก็คือใหญ่ระดับ Impact ของเราเลยก็ว่าได้นะคะ แฟนมีตมีทั้งหมด 2 วัน คนดูก็ปาไป 26,000 คนแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่ได้เริ่มโปรโมทอะไรในญี่ปุ่นเลยด้วยซ้ำ พวกอ้น Baby Monster เก่งที่สุดเลยค่ะ แอดอยากจะให้น้องๆ ถูกค้นพบกว่านี้อีกเยอะๆเลยนะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนในโลกใบนี้เนี่ยได้รับรู้ว่าพวกหนูเก่งกันมาก แล้วก็สมควรได้รับความรักกันมากขนาดไหน และทาง YG ก็ได้ออกมาประกาศนะคะว่า Baby Monster ประสบความสำเร็จในการแสดงแฟนมีตที่ Ariake Arena เป็นอย่างมาก ที่นั่งทั้ง 2 วันรวม 26,000 ที่ถูกขายจนหมดเกลี้ยง โดยมีที่นั่งที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่แรก 20,000 ที่ และที่นั่งที่เปิดเพิ่มตามคำเรียกร้องของแฟนๆ อีก 6,000 ที่ Baby Monster ก็ได้กล่าวเอาไว้ด้วยนะคะว่า ตอนแรกเรารู้สึกกังวลกัน เพราะว่าเป็นงานแฟนมีตครั้งแรก แต่เมื่อได้อยู่กับแฟนๆ เวลามันผ่านไปเร็วมากเลยค่ะ เรารู้สึกขอบคุณแฟนๆ มากๆ ค่ะ ที่คอยสนับสนุนและสนุกไปกับการแสดงที่เราฝึกซ้อมและเตรียมตัวกันมาอย่างหนัก แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ได้ไปแฟนมีตน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ไทยเอง หรือว่าอีก 3 ประเทศที่เหลือเนี่ย ถ้ามีโอกาสถ่ายน้องๆ มาลงโซเชียลได้เนี่ยแอดก็คือขอขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ และก็ต้องขออนุญาตกับขอบคุณเครดิตจากทุกคลิปที่แอดนำมาใช้ประกอบคลิปด้วยนะคะสำหรับบางช็อตเนี่ยบางคนก็อาจจะมีแฟนแคมมาให้ได้เห็นน้อย เมนน้องๆก็อย่าเพิ่งน้อยใจกันนะ เพราะว่ามันก็มีข้อจำกัดนะคะในการถ่ายด้วยกับบางคนที่เขาก็เสี่ยงที่จะถ่ายมาแบ่งปันให้พวกเราได้รับชม ยังไงพวกเจ็ดก้อนเขาก็รักกันมากๆ สแตนเบมอนเองก็จับมือกันไว้แน่นๆก่อนนะ แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับโมเมนต์ต่างๆ ที่เราได้เห็นน้องๆ ในงานแฟนมีตรู้สึกประทับใจใครใน Baby Monster เพิ่มเป็นพิเศษก็มาเมนพูดคุยกับแอดได้เลยนะ แอดจะหาเวลามาลงคลิปให้ถี่ขึ้นนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมจากใจจริง ก่อนจะจากกันไปยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจเอาไว้ให้แอดด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของแอดเอาไว้ด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย